เมนูมื้อนี้ครับ ปูนาครับผมปูนาขุดครับ แล้วก็เขียดน้อยครับพี่น้อง เขียดน้อยถุงหนึ่งครับห้าสิบบาท ปูนายี่สิบบาทเนาะครับเนาะ สิมาอ่อมใส่ครับใส่กับเห็ดบดแหน่ แล้วก็ นี่ครับ ดอกหอมเนาะครับเนาะ ดอกหอมผักชีครับผม ตอนนี้ต้ม เขียดก่อนครับ ต้มเขียดให้สุกก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม เอาเครื่องเอา เอาตำข้าวเบื่อหมักพริกเนาะครับเนาะเอาลงก่อน ส่วนปูนา ถ้าให้เขียดสุกก่อนครับ นี่ครับ ดอกหอมครับ ต้นหอมครับต้นดอกมันนะครับเนาะ มาอ่อมใส่เขียดครับ เมนูเฮามื้อนี้ก็คืออ่อมเขียด น้อยใส่ปูนาครับแล้วก็ต้นหอมมีผักชีครับ ต้นหอมแล้วก็ดอกหอมเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เมนูเฮามื้อนี้ครับอ่อมเขียดแล้วครับผม
หือ อืมแสงหรอก เอามาหั่นแสง ใส่ผัก